เลยอ่ะนี่ครับนี่โอ้โหมี slide back step อันนั้นน่ะพอเวลาโดนตีอ๋อเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้กิมบ้าไอ้ในเรื่อง Overwatch อ่ะเหมือนลมอย่างนี้เลยมีหายตัวโอ้โหเท่ว่ะ เท่ตัวนี้โคตรเท่เลยอ่ะ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragoon Kingdom นะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการดูนะครับในอัลบั้มนะว่าแต่ละตัวตัว SP ตัว UR แล้วก็ตัว SR ตัวไหนเก่งอะไรไงบ้างครับวิธีการที่จะเข้ามาที่มานาอัลบั้มตรงนี้นะครับคำสั่งที่3นะครับขวาล่างเห็นไหม เพื่อนๆจะต้องผ่านchapter ที่3ก่อนนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตกด chapter ให้ดูนะครับ ตอนนี้มีไป chapter 5แล้วเนี่ยต้องผ่าน chapter 3ครับ Beast Cave เนี่ย พอผ่าน Beast Cave เสร็จแล้วมันจะเปิดคำสั่งครับก็ให้เพื่อนๆกดคำสั่งที่3ขวาล่างเราก็จะเข้ามาในส่วน collection ถ้ายังไม่ถึงกดดูไม่ได้นะครับกดที่มานาอัลบั้มเลยครับไล่เลยครับ ตัว SP หมีลอง test หมดแล้วหมีว่ามันค่อนข้างมันเก่งทุกตัวอยู่ที่ว่าการใช้งานมากกว่านะครับ ตัว OP หน่อยที่คนนิยมกันก็จะมีในส่วนShining Temper นะครับคือเหมือนตัวนางจะไม่ตายเลยมันสร้างเกาะรัวๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วน Flower in Van ตัวที่2เนี่ยเป็นนักดาบผู้หญิงอ่ะ แต่จริงๆทุกตัวเก่งหมดนะแต่ว่าที่มีเห็นเขาบอกว่า ควรจะต้องมีอ่ะ เดี๋ยวมีกด Shining ให้ดูนะครับ
No matter how perilous it is.
เพื่อนๆสามารถเข้ามากดอ่าน skill ได้เลยครับแล้วก็กด demo เล่นได้เลยนะครับ
For justice!
ถ้าสังเกตเห็นไหมตัวนางจะสร้างเกราะไม่หยุดเลยครับพอ ultimate เต็มก็สร้างเกราะแล้วก็มีดาวตกลงมารอบๆ damage ไม่จัดจ้านแต่ก็ทำให้ตายได้ครับแต่ประเด็นก็คือตัวนางน่าจะเป็นตัวแทงที่ดีที่สุดในเกมแหละเพื่อนๆลองดูเห็นไหมเกราะไม่มีวันแตกเลยอะ แข็งมากนะ
This is a fight for justice!
รู้สึกในบอร์ดเกมรับกันตัว 1,200 บาทครับเพื่อนๆลองไปดูราคาเองนะครับมีไม่ขอยุ่งเนาะ
This is a
จบไปในส่วนตัวที่เขานิยมฮิตนะครับ
I have allies.
สวยงาม
It is. I have to keep.
ต่อไปตัวที่2นะครับตัวนี้ มีเปิดค
The moon will have risen
อสด้วยนะครับ
3,000.
มีส่วนคอสเพย์สวยมากเลยนะมีเห็นคอสเพย์แต่ต้องเติมเงินนะครับ จะเป็นนักดาบผู้หญิงปีศาจนะครับเวลาฟันมันจะพุ่งไปสับเนี่ยนะเนี่ยแล้วพอหลอดข้างล่างเต็มมันก็จะพุ่งกลับมาพอ3หลอดเต็มมันจะพุ่งฟันเป็น limit เลยครับเดี๋ยวดูนะฟับแล้วก็ดาบซ้ำเลยว้ายพอ นางจะว้าฟันรัวๆเหมือนโอนิโอไอ้นั่นอะไรนะโอมินิสแลชอะ เดี๋ยวหมีลองอีกตัวนึงที่หมีเห็นแล้วหมีรู้สึก พูดคำว่าว้าวเลยนะคือเจ้าอันนี้ครับ God Killer Skull นะ ว้ามันว้าวมากคือตัวมันใหญ่มากแล้วมันตีโอ้โหไกลมากเนี่ยตัวเนี้ยแล้วมันเหมือนมันทั้ง น่าจะเป็นทั้งแทงทั้ง damage เลยนะครับเดี๋ยวดูนะ เริ่มมาเขาจะสร้างก่อการ damage ให้ก่อนเลยครับเนี่ย เข้ามาตีเลยครับพี่ชายทั้งหลาย มาทำอะไรเขาไม่ได้เลยพอจากตอนแรกสร้างเกาะเสร็จแล้วก็จะชาร์จเต็มมันก็จะตีแล้วดูเพื่อนๆเห็นมันตีป่ะโหมันหอกแทงอ่ะสุดจอครับ ที่ตัวนี้แม่งโกงแน่นอนว่ะหมีว่าแล้วคือไอ้ตัว SP หมีว่าเก่งหมดมันอยู่ที่การใช้งานมากกว่านะขาดอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือ3ตัวที่ฮอตฮิตที่สุดนะที่มีเห็นเขาพูดกันอะแต่ว่าตัวอื่นก็เก่งไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ คือ SP ออกคือดีหมดแหละ เรามาดูในส่วน Shadow Bishop เท่าที่หมีเห็นมันจะฉีดทีละตัวแล้วก็ดูดเลือดให้ตัวเองครับตัวมันตายยากหู LE แรงมากอ่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะดูดครับ แฟบปีดเนี่ยดูดเลือดครับแรงนะ LE แรงมาก คือต้องบอกว่าเก่งทุกตัวนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้งานด้านไหนนะครับคือเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเลยเปิด SP แปลว่าเพื่อนๆโคตรดวงดีอ่ะเอาหมีบอกได้แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองอีกตัวหนึ่งนะครับไอตัวนี้ก็ได้มั้ง Fallen Templar เนี่ย เป็นตัวปืนนะใช่ไหม Dark Knight นะ Dark Knight ชาย โอ้ตัวนี้แม่งเท่ว่ะปืนคู่มาเลยอ่ะนี่ครับนี่โอ้โหมี slide back step อันนั้นน่ะพอเวลาโดนตีอ๋อเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้กิมบ้าไอ้ในเรื่อง Overwatch อ่ะเหมือนมันลมอย่างนี้เลยมีหายตัวโอ้โหเท่ว่ะ เท่ตัวนี้โคตรเท่เลยอ่ะ เท่เท่เวลาโดนตีมันจะมี warp ด้วยอ่ะถอยหลังแล้วก็หายตัวนะครับแล้วก็มีท่าที่มันยิงปืนหมู่คู่อ่ะเหมือนไอ้ตัวดำหายตัวใน Overwatch อ่ะชื่ออะไรเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวหมีลองให้ดูอีกตัวนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ
A star's birth and destruction are
ตัวนี้หมียังไม่ได้ลองนะแต่รู้ว่า damage แน่นอนเห็นปืนแล้ว ปืนโคตรใหญ่
collapse and annihilation.
โอ้โห ยิง ultimate เต็มจะยิงโดนหมู่หมดเลยครับโอ้
Collapse and annihilation.
โหยิงแรงครับยิงแรงยิงไกลด้วยนะ สุดจออ่ะ ultimate เต็มเมื่อไหร่ยิงรัวครับ เอาไปไอ้หนูย่าปุ๊บ
Collapse and annihilation.
เพราะถ้าเกิดอยู่ตัวเดียวโดนเต็มๆแรงมากนะ
The stars have
แต่หมีว่าเกมนี้ damage ตัวอื่นเล่นได้ครับ damage UR ก็พอแล้วแท้งอะสำคัญแท้งตายคือชิบหายทุกทีเกมเนี้ยพูดจริงๆนะหมีว่าถ้าจะหาจริงไอ
傀儡所歌颂的光明。
Shining Templar เนี่ยหรือไม่ก็เป็นในส่วน God Killer Score เนี่ยตัวนี้2ตัวแท้งอะ ควรต้องพึ่งมีเลยครับ ต่อไป UR อันนี้หมีใช้เองนะ4ตัวที่ ฝรั่งบอกว่าเก่งโคตรที่ต้องมีนะครับก็คือ Ultimate First นะครับอันนี้หมีใช้อยู่นะคือเริ่มมาตัวนางจะวาร์ปไปต่อยข้างหลังเลยครับเดี๋ยวหมีลองให้ดูนะครับ ถามว่าเก่งไหมต้องทำของให้นางนะเพราะว่านางตัวนางบางนิดนึงนะครับ แต่เก่งอะเก่งนะเริ่มมานางจะวาร์ปเข้าไปตีข้างหลังเลยครับถ้าก็ให้เราจัดแบบเล็งไปที่ตัว damage ฝั่งตรงข้ามอะนางจะวาร์ปเข้าไปต่อยหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จแรงมากนะไอ้พวกตัว damage แบบบางๆกันทีเดียวแตกเลยนะครับตัวนี้ นี่จบไปในส่วน UR ตัวแรกที่ควรหานะครับต่อไปตัวที่2คือ Two Head Dragon แต่หมีเปิดไม่ได้นะ แต่คือลอง demo แล้วโคตรเก่งเลยตามที่เขาบอกเลย ตัวเจ้ามังกรมันจะฉีดน้ำแข็งแรงมากแล้วพอฉีดน้ำแข็งเสร็จมันจะยิง AOE ไฟมันจะลุกเลยครับแรงเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาไปก่อนเลย Blue Eye White Dragon โอ้โหแรงมากนะเห็นไหมเราก็จะพ่นน้ำแข็งเนี่ยเป็น AOE นะครับหัวมังกรข้างหนึ่งหัวไฟ โอ้โห ไอ้ท่ายิงชาร์จคู่เท่มากนะมันเป็นไฟกับน้ำแข็งประสานกันอะโอ้โห แรงโคตร นี่จบไปส่วน UR 2ตัวที่ควรต้องมีนะครับ เดี๋ยวพูดตัวที่ฝรั่งบอกก่อนแล้วกัน ตัวที่3นะครับคือน้องชินนิ่งมาเวลเลยครับเดี๋ยวจะบอกวิธีเปิดให้ด้วยนะ มันมีล็อก ตู้ UR LR มี
Got to work hard today too.
มีล็อกตู้ UR SP ไม่มีนะครับ
Think thrice before doing anything.
ชินนิ่งมาเวลมันจะยิงเป็นเวทครับมันจะยิงเป็นเวทโดนหมู่อ่ะ ง่ายมากเพราะ ultimate เต็มยิงแรงมากดูดิ
Have a good long look at yourself.
โอ้โห สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่8 บาทต่อวันนะครับ7 วันแค่49 บาทสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะสามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน3 ระบบนะครับ3ระดับนะครับก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ30 กิกนะครับแล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน4 กิกนะครับแล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด7 วันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับโอ้โหดมากครับ ไม่เท่าไม่ แรงเท่า SP อ่ะแต่คือแรงครับ
Get away from me!
สำหรับ UR ถือว่าแรงนะ ต่อไป UR อีก2ตัวสุดท้ายแล้วนะที่หมีว่าจัดจ้านนะ อันนี้พูดถึงเอามาจากฝรั่งเลยนะครับ ตัวไหนวะ เดี๋ยวมีนับก่อนนะมีบอกไปกี่ตัวละ1 2 3 อ๋อตัวที่4สุดท้ายแล้วตัวนี้หมีใช้เองครับ Forrest Gump นะ คือน้องกระต่ายนี่มันยิงแรงมากครับแล้วก็ จะพูดว่ายังไงเดีย คือตัวของเขาพอ ultimate เต็มนางจะกระโดดครับตัวเขาจะกระโดดหนีเลยแล้วมันเวลามันกระโดดหนีมันกระโดดสุดจอเลยอะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาตีตัว Forrest Gump ยากมากแล้วตัวน้อง damage แรงครับเว้ย แล้วก็เวลาน้องยิงมันจะยิงเป็นพายุอะยิงแรงมากนะ คือเท่าที่หมีลงสนามเนี่ยตัวนี้ตายยากสุดแล้วตายคนสุดท้ายทุกทีส่วนใหญ่แบบตัวอื่นจะตายหมดแล้วก็เหลือน้องอะไรเงี้ยเพราะน้องชอบหนีนะประมาณนี้ เก่งครับ damage ก็แรงเอาตัวรอดเก่งด้วยประมาณนี้นะครับ อันนี้จบไปในส่วน UR ที่ฝรั่งบอกว่าเก่งนะครับแต่ต่อไปตัวสุดท้ายที่หมีใช้เองก็คือเมลูซ่าหรือว่า เวโดมอสนะครับ ตัวเมโนซ่าหมีว่าเอาไว้ปราบบอสเลยอะหรือว่าบางทีมันเข้ามาลุมอะตัวนางจะพ่นลงพื้นครับมันจะเป็น AOE พิษแรงมากมันจะลดมีคิดว่าน่าจะลดเปอร์เซ็นต์เป็นเลือดครับเพราะว่าบอสโดนนี่ หายเป็นข้อเลือดมันลดรัวมากอะบ ต่อไปนะครับวิธีเปิดตัว UR นะเพราะว่า SP นี่คือเพื่อนๆต้องดวงดีนะครับ ตอนนี้ก็มีขายกันอยู่นะ SP อะราคาลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับต่อไปวิธีการตัวล็อกเอาตัว UR 5 ตัวละครที่มีแนะนำมานะ
You need only pay the right.
เราสามารถกดเลือกได้แต่ว่าเราต้องเปิดให้ครบ100 roll ครับพอเปิดครบ100 roll ตรงนี้มันจะมีให้เลือกเห็นปะหมีก็จะเลือกเจ้า Forrest Gump มาใช้ไม่ผิดหวังครับโคตรเก่ง ต่อไปก็คือ Dragon Head แล้วก็อีก3ตัวละครเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีน้องหมวยอ่ะ ก็สามารถเลือกได้เลยครับแล้วก็อีก2ตัวที่บอกนะครับประมาณนี้คือจริงๆเกมนี้ถ้าไม่มี SP สามารถเอาตัว UR ที่หมีบอก5ตัวนี้เล่นจบได้แน่นอนครับมันจะมีแจกตัว SR เป็นตัว heal ด้วยถ้าเกิดไม่มีตัว heal ก็สามารถเอาตัวนั้นลงได้ประมาณนี้นะครับ
You need only pay the right.
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมี test ทีมให้ดูก็มีตัว UR ตรงนี้2ตัวที่หมีบอกนะครับ เล่นไปถึงด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย5แล้ว ก็หมีก็ว่าง่ายนะหมีว่าง่ายนะตอนนี้ด่าน5ยังง่ายอยู่นะยังถือว่าง่ายอยู่ถ้าเกิดเราแบบมีตัวละครตามที่หมีบอกอ่ะยังง่ายอยู่นะ อะไรวะเนี่ยอ๋อ puzzle เหรอ อันนี้มันต้องมาซ้ายแน่เลยว่ะเท่าที่คิดนะ เอ๊ะอันนี้มันห่างอ๋อมันฆ่าปลามากินเรียบร้อยครับ มันฆ่าปลามากินเกมนี้ puzzle เยอะมากนะ puzzle กวนดีแต่ก็ไม่อะไรมากนะคือเกมนี้บางทีจะเจอบอสแล้วเพื่อนๆต้องไปยิงคันโยกด้วยนะสังเกตพยายามมองสภาพแวดล้อมด้วยนะครับอันนี้คือทีมหมีนะครับแต่ว่าหมีจะเอาฟีนิกซ์มาด้วยตัว SR ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบ เรียกหมูป่ามาตัวหนึ่งแล้วก็น้ำแข็ง2มันเอาไว้ดักดีอะอะไรประมาณนี้นะ เริ่มมาหมีก็จะไปตุ๋ยก่อนเลยครับน้องหมวยโอ้ยแต่ถ้าเกิดไปเจอหมูป่าอย่างนี้ไม่ต้องไปตุ๋ยครับหมูป่ามันจะเข้ามาชนอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดักหลังก็ได้ไหมอ่ะ วันนี้มันเข้ามาชนแน่นอนครับแบบไม่ต้องคิดเลยเมนูซ่าหมวยแล้วก็ฟอเรสอ่ะลุยครับ1คูณ1แล้วกัน นี่เห็นไหมเข้ามามันก็จะติดน้ำแข็งก่อนเลยครับจากเจ้าฟีนิกซ์นะกับดัก2อันหูยตบแรงมากเลยพวกมันนี่ครับเห็นไหมดูเมนูซ่าเห็นไหมเนี่ยวางพิษเห็นไหมตายเรียบเลยเห็นไหมอยู่ถ้าเกิดสมมติศัตรูมาอยู่ด้วยกันนะโดนหมดเรียบร้อยครับบอกเลยแรงนี่เจ้าฟอเรสเห็นไหมครับจะกระโดดไปข้างบนเห็นไหม เอ้ยหมูมันพุ่งมาหาแล้วยังไงครับเดี๋ยวกระโดดหนีครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยว นี่ครับเหลือน้องหมวยเนี่ยตัว UR เทพ2ตัวพอดีเลย โดดหนีครับเป็นไงเฮ้ยหมูป่ามันตามว่ะไอตัวนี้มันวิ่งไวแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาอยู่ครับน้องหมวยชาร์จต่อยหน่อย อันนี้ด่าน5ขึ้นไปแล้วนะเวิร์น5เรียบร้อยแล้ว แล้วแน่นอนครับน้องกระต่ายฟอนมันเป็นกระต่ายหรือลาหรือแรคคูนวะไม่รู้เหมือนกันช่างมันน่าจะแรคคูนปะ เพราะว่าไอลูกกลมๆนี่มันเป็นลูกคล้ายๆเม็ดถั่ว มานี่นะครับ นี่หมีแนะนำแล้วครับวิธีดูไอตัว SP ตัว SP เก่งทุกตัวเพื่อนๆลองไปเลือกเอาแล้วตัว SP ออกยากมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแบบเล่นง่ายๆก็มาหาตัว UR อย่างที่หมีบอกครับเอา5ตัวแค่นี้ครับจบเลยเล่นผ่านทุกคอนเทนต์แน่นอนนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ